สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานทางวิทยุเสียงอิสลามแห่งนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงทำให้พวกเรานั้นมีชีวิตมีลมหายใจมีพละกำลังวังชาในการที่จะได้มานั่งศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจในคำดำรัสของพระองค์นะครับ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกเรานั้นมีสติสัมปชัญญะในการที่จะทำความเข้าใจกับเรื่องราวต่างๆของดำรัสของพระองค์นะครับวันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานเราก็กลับมาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับในวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้มาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราจะมาทำการอธิบายอายะห์อัลกุรอานในโองการที่สองร้อยยี่สิบสี่นะครับจะมีเนื้อหาจะมีสาระจะมีใจความอย่างไรนะครับพี่น้องเปิดไปที่ซูเราะห์อัลบากอเราะห์โองการที่สองร้อยยี่สิบสี่แล้วก็สองร้อยยี่สิบห้านะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้พูดคุยกันต่อเนื่องไปนะครับสำหรับท่านพี่น้องที่มีอัลกุรอานแล้วนะครับก็ไปดูในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะลาตัจอะลุลลอฮะอุรดะตันลิอัยมานิกุมอันตะบัรรูวะตัตตะกูวะตุศลิฮูบัยนันนาซิวัลลอฮุซะมีอุนอาลีมในโองการที่สองร้อยยี่สิบสี่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าววะลาตัจอะลุลลอฮะและพวกเจ้าจงอย่าได้ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุรดะตันแปลว่าเป็นอุปสรรคเป็น การขัดขวางลิไอมานิกุมเนื่องจากการที่พวกเจ้านั้นได้กระทำการสาบทสาบานนะครับอันตะบัรรูวะตัตตะกูวะตุสลิฮูบัยนันนาสและในการที่พวกเจ้าได้กระทำสิ่งต่างๆที่เป็นความดีแล้วก็มีความยำเกรงนะครับแล้วก็ว่า ตุสลิฮูบัยนันนาสแล้วก็ในการที่พวกเจ้ามีการประนีประนอมระหว่างผู้คนด้วยกันวัลลอฮุซามีอุนอาลีมและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงได้ยินเป็นผู้ทรงรอบรู้นะครับในโองการที่สองร้อยยี่สิบสี่นะครับในโองการที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวลายูอาคิซุกุมุลลอฮุบิลลักวิฟีไอมานิกุมวะลากิยูอาคิซุกุมบิมากะซะบัตกุลูบุกุมวัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมวัลลอฮุกอฟูรุลฮะลีมนะครับขอมาเอานะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่ดูนะครับในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับดูความหมายโดยสรุปนะครับของอายะห์ที่สองร้อยยี่สิบห้าลายูอาคิซุกุมุลลอฮ์ นะครับแปลว่าโอ้อัลลอฮ์นะครับแปลว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงเอาผิดหรือว่าพระองค์จะไม่ทรงเอาโทษแก่พวกเจ้าด้วยกับคำพูดบิลลักวีคำพูดที่เป็นคำพูดที่พล่อยๆนะครับหรือว่าเป็นคำพูดที่เบาความนะฟีไอมานิกุมในการสาบานของพวกเจ้าทั้งหลายวะลากิยูอาคิซุกุมบิมากะซะบัตแต่ทว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเอาผิดจะเอาโทษแก่พวกเจ้าด้วยกับการสาบานที่อะไรบิมากะซะบัตกูลูบุกุมที่มันนะที่สาบานด้วยกับหัวใจด้วยกับการตั้งใจที่มีจุดประสงค์ที่มีเป้าหมายที่แน่นอนวัลลอฮุกอฟูรุลฮาลีมและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงสันติผู้ทรงขันติพี่น้องครับดังนั้นในโองการอายะห์อัลกุรอานโองการนี้เป็นโองการที่นักวิชาการมุฟัสซิรีนได้บอกว่าเนี่ยคือการห้ามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการละทิ้งด้วยกับการนะครับสาบทสาบานนะครับการละทิ้งการสาบานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นการงานที่ดีๆนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับบอกไว้ในตอนต้นของอายะห์ที่สองร้อยยี่สิบสี่นะครับในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอย่าทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นสิ่งที่จะมากีดกันมาขวางกั้นกับสิ่งต่างๆที่เป็นการสาบทสาบานนะครับการกระทำความดีการในปฏิบัติดีกับบรรดาวงศาคณาญาติโดยที่การสาบานไว้นะครับว่าจะไม่ทำดีนะครับสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าฉันจะไม่ทำดีกับคนคนนี้ฉันจะไม่ทำดีกับคนคนนั้นนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้เนี่ยลาตะญะอัลุลลอฮะอุรดะตัลลิอีลิไอมานิกุมอย่าให้อัลลอฮ์นั้นเป็นนะครับเป็นสิ่งที่จะมาขัดขวางอันเนื่องมาจากการสาบานของพวกท่านเอาอัลลอฮ์ไปเป็นข้ออ้างนะครับหมายถึงเอาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไปอ้างนะครับในการที่จะไม่ทำดีกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ในการที่จะไปตัดสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับนักวิชาการหยิบยกอายะห์อัลกุรอานนะครับอีกโองการหนึ่งนะครับในซูเราะห์อันนูรนะครับอายะห์ที่ยี่สิบสองบอกว่ายังไงครับวะลายะตะลิลอูลุลอูลุลฟัฎลิมินกุมวัสสะอะติอายยุตูอูลิลอุลกุรบาวัลมาซากีนะวัลมุฮาจิรีนะฟีซะบีลิลลาห์วัลยะฟูวัล วัลยัสฟะฮูอะลายุฮิบอะลาตุฮิบบูนะอัยยักฟิรัลลอฮุละกุมแล้วก็บรรดาผู้ที่มีเกียรตินะครับเขาบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับบอกว่าและผู้ที่มีเกียรติวะลายะตะลิลอูลิลฟัฎละบรรดาผู้ที่มีเกียรติและผู้ที่มีความมั่งคั่งมิงกุมในหมู่พวกเจ้านะครับอย่าได้อะไรครับอย่าได้สาบานนะอย่าได้สาบทสาบานที่จะไม่ให้ความช่วยเหลือกับ บรรดาญาติสนิทคำว่ากุรบาแปลว่าญาติสนิทวัลมาซากีนไม่ให้ความช่วยเหลือกับบรรดาผู้ที่มีความยากจนวัลมุฮาจิรีนและบรรดาผู้ที่อพยพไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีซะบีลิลละห์วัลยะฟูแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับบอกว่าและพวกเจ้าทั้งหลายจงให้อภัยจงยกโทษวัลยัสฟะฮูแปลว่ายกโทษอภัยโทษแก่พวกเขาเหล่านั้นลาตุฮิบลาตุฮิบบูนะอัยยักฟิรัลลอฮุละกุมพวกเจ้าไม่ชอบหรือ กับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จะทรงอภัยโทษให้กับพวกเจ้าทั้งหลายนะครับตรงนี้นะครับเป็นการยืนยันนะครับเรื่องราวของการสาบานนะครับที่จะเป็นบาปแล้วก็มีความผิดสำหรับผู้ใดก็ตามใครก็ตามที่เขาได้สาบทสาบานแล้วก็จะล้มเลิกการสาบานด้วยกับการนะครับ นะครับปล่อยไปเฉยๆเนี่ยแบบเนี้ยศาสนาไม่อนุญาตดังนั้นนักวิชาการจึงบอกว่าการล้มเลิกหรือว่าการที่จะยกเลิกการสาบานเนี่ยมันจะต้องเป็นไปด้วยกับการจ่ายกัฟฟาเราะห์หรือจ่ายค่าปรับนะครับดังที่ท่านอิหม่ามอันบุคอรีได้บันทึกเอาไว้จากสายรายงานหนึ่งนะครับที่ซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าท่านอบูฮุไรเราะห์นะครับได้มารายงานบอกว่ายังไงครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวนะฮนุลอาคิรูนัสซาบิกูนะเยามัลกิยามะห์พวกเราเป็นคนกลุ่มสุดท้ายที่จะอยู่ก่อนในวันกิยามะห์หรือพวกเรานั้นเป็นกลุ่มชนกลุ่มสุดท้ายที่จะมาก่อนในวันกิยามะห์หรือจะเป็นคนแถวหน้าในวันกิยามะห์แล้วก็ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อนะครับบอกว่ายังไง วัลลอฮิละไอ ละไอยาลิจ ละไอยาลิจอะฮัดุกุมบิยามีนิฮิฟีอะฮลิฮิอาซะมุละฮูอินดัลลอฮิมินอัยยุอติยะกัฟฟารอตะฮูอัลลตีอิฟตารอดัลลอฮุอะลัยฮิขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮิขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละไอยาลิจจะคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านอะฮัดุกุมที่อะไรยาลิจจะแปลว่าดื้อดึงนะครับแปลว่าดื้อดึงนะบิยามีนิฮีด้วยกับการสาบานของเขาฟีอะฮลิฮีเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของเขาอาซามุละฮูแล้วก็มันจะมีบาปสำหรับเขาคนนั้นอินดัลลอฮิณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามินไอยุอติยะกัฟฟารอตะฮูณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เขาต้องการจะที่เขาจะต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์หรือว่าจ่ายค่าปรับอัลลตีอิฟตารดัลลอฮุอะลัยฮิซึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้เป็นสิ่งที่จะหลุดพ้นจากตัวของเขาได้นะครับหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการมุฮัดดิซีนได้หยิบยกมาแล้วก็บอกว่าอันนี้คือหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องของการจ่ายค่าปรับสำหรับคนที่สาบทสาบานสำหรับใครก็ตามนะครับที่กล่าวสาบทสาบานแล้วก็จะล้มเลิกในสิ่งที่เขาได้นะครับสาบทสาบานเอาไว้ดังนั้นศาสนาอิสลามนะครับจึงนะครับได้กล่าวเอาไว้ถึงสิ่งที่จะการสิ่งที่จะเป็นการยกเลิกการสาบานของคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับตั้งใจเอาไว้กล่าวบนบานเอาไว้กล่าวสาบานเอาไว้แล้วก็จะยกเลิกเนี่ยคนคนนั้นจะต้องมีการจ่ายกัฟฟาเราะห์หรือมีการจ่ายค่าปรับถึงจะหลุดพ้นจากการสาบานได้เพราะว่าการสาบานเนี่ยก็คือการทำสัญญากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นถ้าจะยกเลิกเรื่องของการสาบานเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวของการจ่ายกัฟฟาเราะห์เอาไว้ดังนั้นนะครับท่าน นะท่านอาลีอิบนีท่านอาลีอิบนีตัลฮะนะครับได้กล่าวเอาไว้บอกว่าสายรายงานหนึ่งจากท่านอับดุลลอฮ์อิบเนอับบาสเกี่ยวกับคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวเอาไว้เนี่ยว่าลาตะญะอัลุลลอฮะอุรดะตันนะครับ พวกเจ้าอย่าได้ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอุปสรรคลิไอมานิกุมที่จะขัดขวางอันเนื่องมาจากการสาบานของพวกเจ้าทั้งหลายนี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการได้พยายามบอกนะครับแล้วก็อธิบายให้ฟังบอกว่าอย่าได้ให้เป็นอุปสรรคขัดขวางอันเนื่องมาจากการสาบานของพวกท่านในเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่จะทำความดีแต่นะถ้าหากว่าทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ก็จงเสียกัฟฟาเราะห์จงจ่ายกัฟฟาเราะห์ทดแทนไปนะครับด้วยกับการทำความดีอันนั้นเถิดนะครับอันนี้อยู่ในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอิบอัตตบารีนะครับเช่นเดียวกันบรรดานักวิชาการนะครับในนะครับ ในสายต่างๆก็ให้ความหมายไปในทำนองนี้เช่นเดียวกันแล้วก็ได้มีการสนับสนุนคำพูดนะครับของบรรดานักวิชาการนะครับด้วยกับหะดีษที่อยู่ในหนังสือซอฮีฮ์ทั้งสองของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีแล้วก็ท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับรายงานโดยท่านอบูมูซาอัลอัชอารีบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวเอาไว้ครั้งหนึ่งครับอินนีวัลลอฮิอินชาอัลลอฮุ ลาอะฮลิฟุอะลายามีนินฟะรออาฆอยรอฮาค็อยรันมินฮาอิลลาอะตัยตุลลซีฮุวะค็อยรุน ตะฮัลลันตุฮาแท้จริงฉันขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์หากพระองค์ทรงประสงค์นิลาอะฮลิฟูฉันจะไม่สาบานต่อการสาบานอาลายามีนินต่อการสาบานอย่างหนึ่งอย่างใดฟาอารอแล้วฉันก็เห็นอย่างอื่นเนี่ยมันดีกว่าคอยรอนมินฮากว่าการสาบานที่ได้สาบานไปอิลลาอะตัยตุลลซีฉันจะต้องกลับไปเอาอันที่ดีกว่าฮุวะค็อยรุนวะตะฮัลลันตุฮาและก็ทำให้มันเป็นที่อนุมัติเสียนะครับอันนี้อยู่ในหะดีษนะครับของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับในตำราฟัตฮุลบารีแล้วก็ในอีกสำนวนหนึ่งครับนักวิชาการก็หยิบยกมาในเรื่องของการสาบานนี่เองนะครับได้บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมเช่นเดียวกันเป็นการรายงานจากอบูฮุไรเราะห์บอกว่าแท้ที่จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมันฮะละฟะอะลายามีนินฟะรอากอยรอฮาค็อยรัมมินฮาฟัลยุกัฟฟิรอันยามีนิฮิวัลยัฟอะลิลลซีนะวัลยัฟอะลิลลซีฮุวะค็อยรุนใครก็ตามที่สาบทสาบานอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วก็ไปเห็นอย่างอื่นดีกว่านะก็จงจ่ายกัฟฟาเราะห์หรือว่าจงเสียฟันยุกัฟฟิรนะครับจงเสียกัฟฟาเราะห์แทนอันยามีนิฮิการสาบานของเขาฟันยัฟอาลิลลซีฮุวะค็อยรแล้วก็จงทำในสิ่งที่มันดีกว่าแล้วก็ประเสริฐกว่านะครับนี่เป็นการกล่าวถึงเรื่องราวของการที่คนคนหนึ่งเนี่ยครับหลุดปากไปสาบทสาบานกล่าวแบบพล่อยๆนักวิชาการบอกว่าการกล่าวแบบพล่อยๆแบบนี้เนี่ยนะครับนะถ้าหากว่าตั้งใจแล้วก็มีความผิดแต่ถ้าหากกล่าวไปโดยไม่มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะไม่นะครับไม่เอาผิดนะไม่ไม่เอาโทษนะครับถ้าหากว่ามีความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ในการนะครับ ในการสาบานตรงนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาผิดไม่เอาโทษใดๆเหมือนกับในตอนต้นอายะที่นะครับเรานะครับได้กล่าวนะครับในตอนต้นอายะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเนี่ยลายูอาคิซุกุมุลลอฮุบิลละกวีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาผิดกับการกล่าวแบบอะไรครับไม่ได้เจตนาหรือการกล่าวแบบ พูดไปพล่อยๆแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรในการสาบานเนี่ยวะลากินนะ วะลากิยูอาคิซุกุมบิมากะซะบัตกุลูบุกุมแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จะทรงเอาผิดกับสิ่งที่หัวใจเนี่ยมีหัวจิตหัวใจที่จดจ่อนะครับ นะครับแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ตัวเองได้ตั้งใจเอาไว้สิ่งที่ตัวเองได้สาบานเอาไว้ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าใครนะครับสาบานด้วยกับการเผลอเรอนี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยถึงแม้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ลงโทษจะไม่เอาผิดเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่พฤติกรรมหรือไม่ใช่ความไม่ใช่การกระทำของนะครับคนที่มีอีหม่านนะครับก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะไปสาบทสาบานแล้วก็จะไปยกเลิกพี่น้องครับถ้าพี่น้องคิดจะสาบานสิ่งหนึ่งสิ่งใดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ต้องตั้งใจนะครับอย่าไปพูดเล่นๆถึงแม้ว่าจะไม่มีความผิดฮุกกลมศาสนาไม่ได้มีบทลงโทษอะไรนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเป็นบุคคลที่อะไรครับเบาความกับเรื่องของการสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าไม่ได้มีเจตนาก็อย่าไปสาบานนะครับแล้วก็เป็น นะครับเรื่องที่เราจะได้ยินแล้วก็ได้ฟังกันเดี๋ยวนี้เอะอะเอะอะอะไรก็วัลลอฮิวัลลอฮิแล้วมันก็เป็นประเพณีเป็นพฤติกรรมของคนอาหรับนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ชอบวัลลอฮ์ชอบสาบทสาบานถามว่าการสาบานแบบเนี้ยผิดไหมศาสนาบอกว่าไม่ผิดนะครับไม่ได้เป็นบาปอะไรแต่อย่างใดแต่ถามว่าดีไหมพี่น้องลองดูนะครับคนอาหรับกับคนไทยเนี่ยต่างกันคนอาหรับเนี่ยอะวัลลอฮีคนไทยเนี่ยจะวัลลอฮีสักทีนึงเนี่ยอัลลอฮ์พี่น้องครับกว่าจะกว่าจะง้างปากกว่าจะอ้าปากได้เนี่ยนะครับจะต้องใช้อะไรครับโอ้โหกุศโลบายไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่าศาสนาจะไม่เอาผิดไม่เอาโทษกับใครที่มาสาบานเล่นๆแต่ก็ไม่สมควรนะครับตามทัศนะของนักวิชาการนะครับ แล้วก็บรรดานักวิชาการก็หยิบยกหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับได้กล่าวนะสำทับในเรื่องนี้มันฮะลาฟะฟะกอลฟีฮะลาฟีฮิบิลลาติวัลอุซซาฟัลยะกุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่สาบานด้วยกับการไปกล่าวคำสาบานของเขาด้วยกับบอกบอกว่ายังไงขอสาบานบิลลาตด้วยกับลาตลาตนี่ก็คือเจวิตตัวหนึ่งนะครับวัลอุซซาขอสาบานกับอุซซานะครับใครที่สาบานแบบนี้นะท่านนบีบอกว่าให้เขาไปเปลี่ยนให้เขาไปอะไรครับไปกล่าวกะลิมอไปกล่าวฟันยะกุลเขาจงไปกล่าวกะลิมอลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านี้มันก็หายนะครับแต่ไม่สมควรนะครับในการที่เรานั้นจะไปพูดเล่นๆกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นนะครับใครก็ตามคนในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยนักวิชาการมุฟัสซิรีนบอกว่าคนในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยชอบกล่าวแบบเนี้ยกล่าวสาบานขอสาบานกับรูปปั้นตนนี้รูปปั้นตนนั้นกับลาตกับอุซซานะครับซึ่งเวลาที่เขามาเข้ารับอิสลามเนี่ยมันก็ยังติดปากเขาอยู่พี่น้องครับเวลาที่ จะสาบานต่ออะไรเนี่ยก็จะไปพาดพิงกับลาตกับอุซซากับเจเวตนะครับที่อยู่ที่เขาเคยบูชาในอดีตดังนั้นนะครับถามว่าตรงนี้อัลลอฮ์เอาผิดไหมไม่เอาผิดอัลลอฮ์ไม่เอาโทษแต่ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านนี่คือฮุกกลมทางด้านศาสนาที่บอกกับท่านพี่น้องว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเจตนาเนี่ยสำคัญมากเจตนาในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยนะครับมีผลทันทีเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสาบานหรือจะเป็นในเรื่องของคำกล่าวอื่นๆที่เป็นคำมั่นสัญญาตลอดจนจะเป็นคำที่อะไรครับที่ เอาไว้ใช้ยา ดังนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็อยากจะบอกกับท่านพี่น้องแล้วก็พยายามเตือนกับท่านพี่น้องทุกๆท่านนะครับพูดเรื่องราวต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันจะมีผลกับฮุกกลมทางด้านศาสนาเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับอย่าเป็นบุคคลที่มีความเบาความนะครับกับเรื่องราวต่างๆนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นบทเรียนกับท่านพี่น้องทุกๆท่านแต่เพียงเท่านี้ละกันอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปเราก็จะได้มาพูดคุยกันนะครับกับสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ในโองการถัดไปก็คือโองการที่สองร้อยยี่สิบหกอินชาอัลลอฮ์พี่น้องติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา